สวัสดีครับ ผมนายชลทิศ อาวรวาน ครูผู้ช่วยโรงเรียนอนุบาลศาสนศิษย์อำนวย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬ วันนี้ผมขอนำเสนอนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ชื่อว่าคิดเป็นด้วยโค้ดบวก เอ ไอ พัฒนาทักษะคิดเชิงคำนวณผ่าน ChatGPT และโปรแกรม Scratch เพื่อสร้างเกมการศึกษาสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จากการสอนวิชาวิทยาการคำนวณ พบว่านักเรียนยังขาดความเข้าใจแนวคิดโค้ดดิ้ง เช่น ลำดับขั้นตอน เงื่อนไข และซูโดโค้ด อีกทั้งยังไม่เห็นความเชื่อมโยงกับชีวิตจริง ทำให้ขาดแรงจูงใจในการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังมีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยี เช่น คอมไม่เพียงพอต่อนักเรียนรายบุคคล จึงเกิดแนวคิดพัฒนานวัตกรรมคิดเป็นด้วยโค้ดบวก เอ ไอ โดยใช้แนวคิด Active Learning ผสมกับเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์อย่าง ChatGPT และโปรแกรม Scratch เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกคิดระบบผ่านการลงมือสร้างเกมการศึกษาจริง และเรียนรู้การใช้ เอ ไอ อย่างรู้เท่าทัน นวัตกรรมนี้จัดกิจกรรมออกเป็น หก ชั่วโมง สาม ระยะได้แก่ ระยะที่ หนึ่ง ปูพื้นฐานผ่านเกมและกิจกรรมบนกระดาษ เช่น นักเรียนเริ่มจากกิจกรรมชีวิตประจำวันคือโค้ด โดยเรียงลำดับกิจวัตรประจำวัน เช่น ตื่นนอน แปรงฟัน แต่งตัวไปโรงเรียน จากนั้นจึงฝึกเขียนซูโดโค้ดและเรียนรู้คำสั่งเงื่อนไข ระยะที่ สอง ใช้ ChatGPT เพื่อช่วยออกแบบไอเดียเกม ระยะที่ สาม พัฒนาเกมด้วยโปรแกรม Scratch สร้างเกมของตัวเอง เช่น เกมเก็บลูกโป่ง เกมกระโดดหลบสิ่งของ หรือเกมอื่นๆ ที่นักเรียนได้คิดในกิจกรรม ทั้งหมดเกิดจากไอเดียของนักเรียนเอง ภายใต้การดูแลของครูอย่างใกล้ชิด แล้วนำเสนอผลงาน ทุกขั้นตอนเน้นการคิดวิเคราะห์ การทำงานร่วมกัน และสะท้อนผล ผลงานของนักเรียนจะถูกจัดแสดงในรูปแบบ คิว อาร์ Code ในกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ จะทำให้ผู้ปกครองและชุมชนได้เห็นความก้าวหน้าของผู้เรียนอย่างชัดเจน เด็กๆ ภูมิใจในผลงานของตัวเอง และมีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบมากขึ้น เราประเมินความเข้าใจของนักเรียนผ่านแบบทดสอบก่อนเรียน หลังเรียน การเขียนชูโดโค้ด ผลงานจากโปรแกรม Scratch ที่นักเรียนได้ออกแบบและสร้างเกม ความสามารถในการใช้ เอ ไอ อย่างรู้เท่าทัน และแบบประเมิน Soft Skill การทำงานร่วมกัน จากการประเมินนักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น สี่จุดหก เป็น แปดจุดหนึ่ง และมากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถสร้างเกมของตัวเองได้จริง สามารถเขียนชูโดโค้ดได้ และสร้างเกมได้จริง นอกจากนี้นักเรียนยังใช้ ChatGPT อย่างรู้เท่าทัน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันครูเองก็ได้พัฒนาทักษะ เอ ไอ ในส่วนของครูจัดวง พี แอล ซี เพื่อออกแบบกิจกรรมร่วมกัน การจัดอบรมทดลองใช้แนวทาง เอ ไอ และ Coding และเตรียมพัฒนาคู่มือการสอนสำหรับขยายผลในระยะยาว กิจกรรม เอ ไอ บวก Coding สำหรับครู ครูที่เข้าร่วมโครงการสามารถนำไปใช้ต่อในบริบทของตนเองได้อย่างยืดหยุ่น กิจกรรมนี้ไม่จำกัดเฉพาะวิชาเทคโนโลยี แต่สามารถบูรณาการในวิชาต่างๆได้เช่นกันครับ นวัตกรรมคิดเป็นด้วยโค้ดบวก เอ ไอ ไม่ใช่แค่การสอน coding แต่เป็นการสร้างทักษะชีวิต ฝึกคิดฝึกทำ และใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณนักเรียนที่กล้าคิดกล้าสร้างสรรค์ ผมเชื่อว่าเมื่อเด็กไทยได้คิดเป็นด้วยโค้ด พวกเขาก็พร้อมจะสร้างอนาคตด้วยตัวเองครับ ขอขอบคุณโครงการ Innovation for Education และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ที่ได้สนับสนุนแนวคิดนวัตกรรมนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ